ถึงน่านแล้ว ตัวยูค่ะ โอ้น้ำตกสวยจัง เราไปทำบุญในสังฆทานกัน
Let's go. Yeah.
ในหนึ่งปีจะมีจังหวัดหนึ่งที่เราอยากมาเที่ยวมากๆ วันนี้เราจะพามาเที่ยวน่านจังหวัดหนึ่งที่อยากมาแล้วก็อยากมาอีกนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนมาดูกันเลยค่ะเที่ยวน่าน
วัน เป็น วัน เที่ยว
สามวันสองคืน
ก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อ
แม่สอน
องค์ใหญ่ นครน่านนะคะ
ไหนอะ
อืม
น้ำไหนน้ำขึ้นนู่นไง
นู่น
พระเห็นไหม
องค์ใหญ่มาก
สีน้ำตาลน้ำตาลน่ะโอ้โหเยอะมาก
ไป
ไหนให้ครับ
เอาหยอดตู้ก่อน มาเลย
แม่มันไม่มีน้ำ
มา
กลัวพึ่งต่อ
รอเขาเร็ว และนี่ก็คือโค้งตัวยูนะคะ
และที่นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นโค้งตัวยูนะคะ เพราะว่าถนนเหมือนรูปตัวยู จุดนี้สามารถจอดรถถ่ายรูปได้ค่ะ
โค้งตัวยู อันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ โค้งหมายเลขศูนย์แล้วก็หมายเลขสามนะคะ มาเลย ถึงแล้วหมายเลขสาม เอาอันไหน
เอา
นี้มะนาวสองอัน
เอาแล้วก็เอาเครื่องปรุงด้วย เนี่ย
อ๋อโอเค
ท็อปปิ้ง
เอาท็อปปิ้งด้วย
เอาท็อปปิ้ง
ขอดูหน่อย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย อ่ะลองกินดูดิ
เทียบ
ได้กินไอติมกันแล้ว
แม่ต่อไปไปไหน
อ่ะไปขึ้นรถ
ก็เดิน
ขึ้นรถเร็วๆต่อไปเราก็จะไปหมู่บ้านสปัน อ่า วันนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวโค้งพับผ้านะคะ บรรยากาศดีมาก ตามมาตามมามาดูนะคะจุดชมวิว
จุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดชมวิว โค้งพับผ้าค่ะ จะเป็นโค้งสลับไปสลับมา เหมือนผ้าพับไว้ บรรยากาศดีมาก
วิวดีมาก วันนี้เรามากินข้าวกัน ที่บ่อเกลือ อร่อยปะ นั่ง อืม
พาแมวไปฉี่ด้วย
อยู่ข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่ที่สปันนะคะ หยุดเวลาคาเฟ่ขึ้นมาแล้วหยุดจริงๆ สวยมาก ชามะนาว เอา ชามะนาว ชามะนาวแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราจะไปที่ถนนลอยฟ้านะคะ หนาวมากข้างบน ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ ไปกันเลย
เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศด้านบนฝนตกตลอดเลยนะคะอากาศดีมากๆนี้เราก็ถึงถนนลอยฟ้าแล้วแต่ว่าไม่สามารถลงไปชมวิวได้เดี๋ยวเราจะขึ้นมาใหม่พรุ่งนี้นะคะโอ้
แรงมาก บรรยากาศ ตอน แต่ เดี๋ยว โอ้
บรรยากาศดีมากๆค่ะ
นี่เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ว่าเราไปไหนยังไม่ได้นะคะ ฝนตกไปไหนไม่ได้เลย วันนี้ว่าจะขึ้นไป ชมบรรยากาศข้างบน อีกสักรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก แล้ววันนี้ ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักแล้ว จะขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานมัน ฝนตก นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ดอยสะกาดนะคะ เราจะไปคาเฟ่ที่วิวที่สวยที่สุด แต่ว่าน่านวิวสวยทุกที่ค่ะ อ่ากำลังเดินทางไปกันเลย สวยมาก วันนี้เราก็จะไป คาเฟ่ ดอยสะกาด ม่อนสกาดนะคะ สวยค่ะ มาถึงก็สวยมาก
หลังจากที่เราดื่มกาแฟกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ เราจะขึ้นไปที่ถนนลอยฟ้านะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนลอยฟ้านะคะ ดอยภูคาสวยมาก ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวนะคะ บรรยากาศดีมาก โอ้น้ำตกสวยจัง วิวดีมาก ขับรถผ่าน วิวสวยมาก สวยมาก ข้างล่างก็ทำนา กำลังทำนากันนะคะ น้ำตกน้ำตกด้วย ถ้าใครมาจาก ถนน ลอยฟ้าลอยภูคานะคะ แล้วหิวข้าวแบบเราต้องแวะค่ะร้านนี้ ได้มากินข้าวทั้ง ได้ดูบรรยากาศน้ำตกนะคะ โห ฟินที่สุด มาก ถ้าเพื่อนๆมาแล้วหิวข้าวแบบเราแวะได้เลย แล้วก็มีพวกร้านกาแฟ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบลานกางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พักเมื่อกี้สอบถามพี่เขาแล้วค่ะ มีที่พักนะคะ เก้าร้อยบาท ต่อหนึ่งคืน มีแค่สองหลังตรงนู้นเลยค่ะ ไอ้เขียวๆอะค่ะ ถึงยัง ถึงที่พักคืนที่สองของเราแล้วนะคะ มาดูกันเลย
ที่พักคืนที่สองของเรานะคะ วันนี้เราจะพักกันที่บ้านในเวียงค่ะ เป็นที่พักที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ เราจองมาจาก Agoda ค่ะ ราคาดีมาก
ตอนนี้เราก็จะมาเดินถนนคนเดินนะคะ ในตัวเมือง ตัวเมืองวัดเยอะมาก นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะคะ สวยมาก
วิ่งไปนู่นก่อน
ไม่เดินที่ไหนครับ วันนี้ไม่เดินที่ไหน ถนนคนเดินเมืองน่าน ข้างวัดภูมินทร์เนี่ย บ๊ายบาย
อ๋อนี่หนูรู้แล้ว ที่เรามาใช่ไหม กันเหรอ เอ้าแล้วเพชรจะดูอะไร ว่า
ไหน
ดู
นี่ครับวัดภูมินทร์ มีตลาดอยู่ข้างๆ กินข้าวไข่เจียวไหม
พี่เอาสิเลยคะ อันนี้น้องตัวเล็กเอาอะไรคะลูก เอาได้สีโคกราคา ขอบคุณค่ะ มันเผ็ดไหมอ่ะ
โก
ดังนั้นก็จะเป็นวัดภูมินทร์นะคะ เดินซื้อของแล้วก็มานั่ง
ที่วัดพระธาตุวัดพระธาตุช้างคำ
ตอนนี้เราก็ จะกลับแล้ว ซื้อของกินเยอะมาก ของกินเยอะมาก เมืองน่านเป็นเมืองที่แบบมีคนไหมเมืองน่านเป็นแบบว่า มาได้ทุกปีนะคะ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วแล้วก็พักที่นี่นะคะ บ้านในเวียงน่าน ดีมาก ราคา
แม่ลืมโดนลืมโดน
เบาๆ ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักกันแล้วนะคะ แล้วก็ จะกลับกรุงเทพกันแล้ว เดี๋ยวจะไปแวะที่ไหน เดี๋ยวรอดูกันนะคะ วัดที่นี่สวยมาก แล้วก็จะไปกันต่อ สวยมากค่ะ วัดครูบาน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นถ้ำกัน แต่ถ้ำก็อยู่สูงกันนะคะ วัดร่มรื่นมากนะคะ บรรยากาศดีมากด้วย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดน่านเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนถ้ำนะคะ นี่เลย ทางขึ้น โอ้ ดอกไม้สวยมาก โอ้ บรรยากาศดี นี่ขึ้นไปถึงตรงนี้ โอ้ เราก็จะมองเห็นของวัดเลยนะคะ โอ้ สวยมาก ต้นอันนี้สวยดี ชอบ เราไม่ได้แวะตรงนี้นะ เลยนะคะ เหนื่อย บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากค่ะ ทริปน่านนะคะ เราก็จะปิดคลิปอยู่ที่นี่นะคะ น่านเป็นไงบ้าง
สวยทุกที่ครับ ไปที่ไหนก็สวย
ปีหน้าก็จะมาอีก แต่ว่าปีหน้าน่าจะอยากขึ้นไปแถวห้วยโทนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทริปนี้เราไปสปันนะคะ แล้วก็มานอนที่ปัว สวย สวยทุกที่ค่ะน่าน หน้าฝนนี่แบบฮีลใจมากๆเลยค่ะ ก็จะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Nobody sees.